กวางพามากินชาบูหม่าล่าสไตล์จีนที่เชียงใหม่ค่ะ ชื่อว่าร้านกินหวานหม่าล่าอยู่แถวสันติธรรมจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ กวางสั่งชาบูมาแบบสองหม้อนะ คือสองฝั่งก็จะมีซุปกระดูกหมูแล้วก็ซุปมะเขือเทศนะคะ น้ำจิ้มเขาก็มีหลากหลายมากๆ กวางชอบน้ำจิ้มสุกี้ที่ร้านนี้มากๆค่ะ อร่อย น้ำจิ้มมีให้เลือกเยอะนะคะ มีแบบให้ปรุงเองด้วยเนี่ยน้ำซุปกระดูกหมูกับซุปมะเขือเทศเนี่ยอร่อย น้ำซุปเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ แล้วก็ของเนี่ยก็มาเรื่อยๆ หยิบได้ไม่อั้นเลย ราคาก็ตามสีสีของคลิปอันนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นมันค่ะ ที่ชาบูสไตล์จีนน่าจะมีกันแทบทุกร้านนะ เพราะมันแบบเส้นใหญ่เคี้ยวเพลินหนึบๆอร่อยค่ะ อันนี้น้ำจิ้มสุกี้ที่กวางชอบนะของร้านนี้ อันนี้เป็นเส้นบุกจีนค่ะ อร่อยหยิบเลยกวางแนะนำเนี่ยเส้นบุกจีนหนึบๆ พนักงานที่นี่บริการดีมาก น่ารักมาก อัธยาศัยดีมากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มราคา ยี่สิบเก้า บาท เติมได้ไม่อั้นเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำจิ้มถั่วลิสงสไตล์จีนนะ เออ อร่อยดีนัวๆหอมๆนะคะ น้ำค่ะแยกนะคะ มีทั้งน้ำเปล่า น้ำอัดลมมีให้เลือกหลายราคาเลย ปิดท้ายด้วยของหวานอันนี้อร่อย ปิงเฟิลเขาให้ฟรีนะคะ คล้ายๆโอเอ๋วบ้านเราเลย